ในคราวนี้นะครับเราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับกฎของไซน์และก็ค่าของมุมขนาด 30 องศา 45 องศา และก็มุมขนาด 60 องศานะครับ ให้นักเรียนได้ จดจำค่าของมุมเหล่านี้ดังนี้นะครับ ถ้าไซน์ซีตานะครับโดยที่ซีตาของเรามีขนาด 30 องศา ค่าของไซน์ 30 องศานะครับก็จะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2นะครับ แต่ถ้าเมื่อซีตาของเราเป็นมุมที่มีขนาด 45 องศานะครับ ค่าไซน์ของมุม 45 องศาก็จะมีค่าเท่ากับ square root 2ส่วนด้วย2นะครับ และถ้าเกิดว่าซีตาของเรานะครับคือมุมขนาด 60 องศานะครับ หรือไซน์ 60 องศาเนี่ย ค่าที่ได้ก็คือ square root 3ส่วน2นะครับ ถ้าเป็น cos ซีตาแล้วก็ซีตาคือมุม 30 องศานะครับ ค่าของ cos 30 ก็คือ square root ของ3ส่วน2แล้วก็ถ้าเป็น cos ของมุม 45 ค่าของ square ค่าที่ได้คือ square root 2ส่วน2และถ้าเป็น cos ของมุม 60 องศา ค่าที่ได้ก็คือเศษ1ส่วน2นะครับ แต่ถ้าเป็นค่าของ tan ซีตาถ้า tan ซีตา30 องศานะครับ หรือ tan 30 องศาเนี่ย ค่าที่ได้ก็คือ 1 ส่วน square root 3นะครับ ส่วนถ้าเป็น tan 45 มีค่าเท่ากับ 1 ถ้าเป็น tan 60 องศาก็ จะมีค่าเท่ากับ square root ของ 3นะครับ ซึ่งนักเรียนต้องจำค่าเหล่านี้ให้ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกฎของ ไซน์นะครับ ในกรณีที่ อยู่ในรูปของ สามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ถ้าด้านนี้ ด้านตรงข้ามมุมฉากยาว C ใช่ไหมครับ แล้วก็ อีก2ด้านยาว A กับ B นะครับและมุม ซีตาของเราอยู่ ในลักษณะนี้ดังรูปนะครับ โดยทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ยเราจะได้ว่าความยาวของ c กำลังสองหรือ c กำลังสอง จะเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองถูกไหมครับ แต่ถ้าเป็นกฎของไซน์นะครับ เช่นไซน์ซีตา ซึ่งซีตาในที่นี้ก็คือหมายถึงมุมที่อยู่ในรูปนะครับไซน์ซีตาของเราจะมีค่าเท่ากับ ความยาวด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมซีตาก็คือด้านนี้ใช่ไหมครับ นั่นก็คือ A จะส่วนด้วยความยาวของด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉาก ซึ่งด้านตรงขามโทษครับ ซึ่งด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ C ก็จะเป็น A ส่วนด้วย C นะครับ นี่คือความหมายของไซน์ซีตานะครับ